ทำถนนลาดยางร้อน เงินครับน้องถุงเงินสวัสดีลูกอ้าวยืน ไม่ต้องไถปลาหมอนะลูก ไม่ต้องไถปลาหมอรากหญ้า ผมจะใช้คำว่าฐานรากของระบอบประชาธิปไตยที่มี การเมือง ลบหนี้ลบสิน ออกจากกองทุนหมู่บ้านได้เยอะใช่เยอะ ใช่เยอะที่กระจัดปัดเป่า วิญญาณร้าย เสื้อท่านลบเลยครับ มือไม่สามารถที่จะลบหนี้ได้ มันต้องลบด้วยใจ ใจของพรรคภูมิใจไทยเท่านั้น
เบอร์16จะล้างหนี้ให้คนจน
เบอร์ 16คือชัยชนะแห่งความยิ่งใหญ่
เชิญ
ของพี่น้อง
พูดนี้ครูไม่ใช่ว่าครูมีคุณสมบัติครบตามที่ครูต้อง ครูเชื่อมั่น
ผม ก็ได้รับคำสั่งสอนจากคุณครูผมนี่แหละผมศรัทธาผมเห็นยกมือไหว้ทุกทีทั้งทุกคน ผมก็คิดว่าสิ่งผมได้รับก็คือจากอาจารย์ผมนี่แหละ ผม เข้าใจผิดเนาะ